เยี่ยมมากปรบมือได้ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับของนะครับ มหกรรมอาหารวัตถุดิบปลอดภัยจังหวัดเชียงราย วันสุดท้ายผู้คนหนาแน่นครับราว สองหมื่น คนที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ ทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นถึงขั้นเกือบจะร้อนแล้วนะฮะ <laughs> อย่าเชียร์อย่าเชียร์ ช่วงนี้หุ่นไม่ดี ไม่เอานะฮะ <laughs> สวัสดีเชียงรายนะครับสวัสดี น้องๆมัธยมนะครับเข้ามาหาพี่ได้นั่งแถวๆข้างหน้าตรงนี้นะครับ ถ้านั่งพี่จะให้เกรดสี่นะครับผม <laughs> ถ้านั่งพี่ให้เกรดสี่จริงๆอะไรนะฮะ ครับผม อย่าเอาความจริงมาพูดครับผม ผม เรียนไม่เก่ง แต่ผมก็ ไม่มีอะไร <laughs> อย่าส่งดิคิดไม่ทันเออ เพลงต่อไปครับผมเพลงนี้ ของลาบานูนครับผมเชลวิเศษครับ